เอามาช่องพาผู้หมูแค่เกนิโกเกสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะปอจะพาทุกคนมาทำ ตำส้มหรือส้มตำนั่นเองเพราะว่าแอปอเห็นมะละกอในสวน หลังบ้านยายแอปอนะคะมันมีลูกแล้วถึงแม้ลูกมันมันจะเอ้ยลูกมันก็ขึ้นแล้วนะเนี่ยแอปอก็จะ ไปเก็บค่ะปอจะทำส้มตำกินค่ะ ฝีมือ ฝีมือนี้ไม่รู้จะอร่อยไหมแต่ว่าน่าจะอร่อยอยู่มุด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  ว้าว ทุกคนดู นี่ อ๋อ เราจะเอาผลที่มันใหญ่ที่สุดนะคะนี่เลยนี่บีด ได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะนี่อันนี้จะทำส้มตำกิน เพื่อนคะก็ พ่อแอปอนะคะก็ทำหน้าที่สับมะละกอให้ค่ะนี่ วันนี้มีพ่อเป็นลูกมือนะคะนี่ช่วยสับมะละกอให้กิน เฮ้ ช่วยสับมะละกอเดี๋ยวลูกจะทำส้มตำสุดเด็ดให้กินค่ะ <laughs> สุดเด็ดนะส้มตำทั่วไปนั่นแหละค่ะแต่ว่า ฝีมือฝีมือลูกสาวไอ้นะ นี่นะคะก็ ทำการ สับสับมะละกอแล้วก็เอามะละกอออกมานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะก็นี่จะเป็น สับสับมะละกอเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทำเครื่องค่ะค่ะทุกคนคะก็มาเตรียมเครื่องนะคะอันนี้เนี่ยแอปเปิลก็จะเอาไปใส่ในเครื่องส้มตำนะคะนี่ หั่นหั่นก่อน นี่ส้มตำต้องมีแบบอะไรนะ ต้องมีมะเขือเทศต้องมีมะเขือเทศนะคะ ค่ะทุกคนคะก็นี่นะคะแอปเปิลก็จะมาตำเครื่องกับแอปเปิลกินไม่เผ็ดนะคะเอาพริกแค่สามเม็ดพอนะนี่ก็ใส่กระเทียมตำไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปนะคะนี่อืม เออจะบอกว่าโคกแอปเปิลมี มีแค่นี้นะคะโคกไม่ใหญ่เนาะก็สามารถใส่ได้แค่นี้แหละแล้วก็ใส่นี้ลงไปค่ะ มาหืมอันนี้จะแบบไม่ใช่ตำส้มนะนี่เขาเรียกว่าตำอะไรนะ ตำมะเขือเทศนะพูดเล่นพูดเล่นตำส้มเนี่ยแหละแต่ว่าปอชอบมะเขือเทศไงปอก็ขอใส่มะเขือเทศเยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยอันนี้เลย ใส่ลงไป ท้ายนะคะ นี่ พอดีว่าโคกมันน้อยเนาะ เอาเท่าที่มีไปก่อน อืม ใส่ถั่วลงไปนะคะนี่หืมจะบอกว่าโคกจำเป็นนะคะเพราะว่าโคกมีแค่นี้ค่ะอืมทุกคน ฝีมือตำส้มตำแอปปอนะคะ ว้าว อันนี้ก็ตำมีตามมีตามเกิดที่บ้านนะคะแอร์ปอยังตำส้มตำไม่เสร็จนะคะแต่ว่าแอร์ปอลืมอีกวัตถุดิบหนึ่งก็คือมะนาวนะคะมีส้มตำเนี่ยตำส้มตำต้องมีมะนาวนะคะปอก็เลยมาขอเก็บมะนาวนี่เนี่ยโอ้เยอะมากเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นมะนาวข้างบ้านนะคะเป็นญาติแอร์ปอเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะออกเยอะมากเลยอะ มะนาวข้างบ้านค่ะแต่ว่ามาผดที่ เลยรั้วมานิดนึงนะคะขอหน่อยเถอะ <laughs> เอาไปสักสองแก่นนะคะ นี่ เรียบร้อย ว้าว ได้มาแล้วค่ะไปทำส้มตำกันเถอะ <laughs> เป็นวัตถุดิบที่มีตามบ้านเลยค่ะ <laughs> เราไม่ต้องไปซื้อจากไหนนะเพราะที่บ้านมีอยู่แล้ว อืมโอ้มะนาวน้ำเยอะมาก นี่ค่ะทุกคนเราก็จะ หั่นมะนาวนะคะใครชอบเปรี้ยวแบบปอบ้านปอนี่ชอบเปรี้ยวนะคะ นี่ บีบมะนาวลงไปนะคะโอ้ยฝีมือแอร์ปอแอร์ส้มตำ จากสาวกะเหรี่ยงแอร์ปอ <laughs> เดี๋ยวจะต้องให้พ่อชิมคนแรกนะคะเพราะว่าพ่อเป็นลูกมือช่วยแอร์ปอเนาะ อืม ทุกคนคะนี่ส้มตำฝีมือแอร์ปอนะคะโอ้โหเดี๋ยวปอจะให้พ่อชิมคนแรกนี่เลยนี่พ่อแอร์ปอก็นั่งอยู่ข้างๆเลยนะคะเดี๋ยวให้พ่อชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหมฝีมือลูกสาวเฮ้ นี่ ชิม โอชิ โอชิ
อืมอืม
อุ้ย อุ้ยเหรออะอุ้ยเหรออุ้ยเบต้องแบอุ้ยเนอะพ่อเนอะ
อืมอืม นี่โอ้ยนี่โอ้ย
อุ้ย
เพราะว่าโอ้ยเพราะว่าโอ้ยอร่อย
ไม่บัว อร่อยใช่ไหมนี่ทุกคนนี่ ก็คือจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมาจากสวนหลังบ้านของยายปอหมดเลยแล้วก็ปลอดสารไม่มีสารพิษเลยนะคะ อืม อืม
โอ้โอ้ยนี่เอาพี่จะพี่จะ
เฮ้ย ลอง
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาอืมอืมอืม
อย่าอังอย่าอัง มียายร่วมด้วยนะคะนี่ยยายเห็นว่าเออพวกเรากินอร่อยนะคะก็บอกขอมากินหน่อยซิอือ
เอา อืมอืม
เออโอ้ยใส่ไอ้ปอ โอ้ยโอ้ย ถือว่าส้มตำครั้งนี้สำเร็จนะคะอือ อร่อย ก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้เนี่ยก็พามาทำส้มตำค่ะทุกคนก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็มาทำส้มตำฝีมือแอร์ปอนะคะก็ ส้มตำตามมีตามเกิดที่บ้านมีแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอร์ปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย